สวัสดีครับ พบกับผมครับ จักรกฤษการช่างรถเกี่ยวข้าวมือสองนะครับแหมพาดูไทยเจริญนะครับ วันนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เช็คไหม้ทั้งคันนะครับ พาชมเลยครับ สวยๆครับ เต็มระบบครับ หลังคาเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ เก็บทุกรายละเอียดครับ นี่ครับช่างใหญ่กำลังเก็บเป่าลมเป่าเศษอยู่นะครับ เรียบร้อยนะครับหน้ากองหน้ากากตัดเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยครับ สวยๆครับ พร้อมใช้ครับ เช็คระบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สภาพเหมือนป้ายแดงนะครับแต่เป็นมือสองนะครับ อดีตสามควายไทยนะครับ พาชมครับ นี่ เนียนพอไหมครับ นี่ดูครับ นี่นายช่างกำลังเก็บรายละเอียดกันอยู่นะครับ พาดูครับ แท้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ดูเอานะครับ ตัวปลอมนะครับ แต่ทำให้เหมือนแท้มากที่สุดนะครับ พาชมผิวครับ เนียนๆครับ ไม่สวยช่วงล่างอย่างเดียวนะครับ มีเป็นรอยสนิมใหญ่กินมั่งนะครับ ตามสภาพครับ โซ่ใบครับ สเตอร์ อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เช็คไม่เต็มร้อยนะครับ เผื่อพี่ๆนะนะท่านไหนสนใจครับ ชมตัวจริงได้ที่บึงฉวากนะครับอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เปิดราคาไว้หนึ่งล้านสามแสนบาทต่อรองได้นะครับ นิดหน่อยครับ นี่ครับไม่คลิปครับ พาชมครับ เช็คไม่เต็มระบบนะครับ ตัวเดิมเป็นสิบสอง นอกนะครับปั๊มยี่สิบสามอีตันนะครับ เครื่องเป็นเจบัสนะครับนี่พาชมครับพาชมเครื่องครับแห้งๆครับ นี่ครับ เช็คไม่ทั้งลำนะครับ นี่ครับแต่พานเบอร์ยังติดอยู่เลยครับ ปั๊มอีตันครับ สองไฮดรอลิกครับ สายไฮดรอลิกไหม้หมดนะครับนี่ครับพาดูได้เลยครับ ทั้งคันมีเก้าอยู่ห้าเส้นนะครับสายไฮดรอลิกนอกนั้นไหม้ทั้งหมดนะครับ แต่จะว่าไหม้ไม่จริงนี่ครับพาดูชุดนี้ก็ไหม้หมดนะครับสี่เส้นก็ไหม้นี่หัวยังทองเลยนะครับ แต่ลมไหม้ด้วยนะครับ เช็คไหม้ทั้งหมดครับ ไม่มีการย้อมแมวครับ นะครับสายไหม้หม้อแบตไหม้ครับ ตีรอบรางทำการเปลี่ยนให้ไหม้ท้องฟางไหม้นะครับ หนามไหม้ครึ่งห้องหน้าครับครึ่งห้องหลังเป็นหนามเก้านะครับก็ยังสภาพดีอยู่ เลสแผ่นบนเปลี่ยนไหม้นะครับถึงคอไหม้ครับดูครับ นี่ตรงไหนไม่ดีผมเปลี่ยนหมดนะครับกระบุงปากไหมครับ นี่ มาดูได้เลยครับเห็นเป้าไม่ดูนะครับนี่เกลียวนี่เดินไหมนะครับนี่ท่อนบนนี่เดินไหม หมดเลยครับหนวดไหมครับ เช็คไหมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับเพื่อพี่ๆนะนะท่านไหนสนใจนะครับเปิดราคาไว้หนึ่งล้านสามแสนบาทต่อรองนะครับวันนี้จะออกเกี่ยวนะครับจะเอาไปทดสอบนะครับ นี่ครับ สวยไหมครับ ตรงไหนไม่ดีผมเปลี่ยนหมดนะครับ บางโคนหลังนี่ทำไม้หมดนะครับ นี่ไม้กิ๊กครับ บางคนถามว่าทำไมไม่ใช้เลสนะครับผมเบื่อที่มันเขาจะแตกนะครับนี่ บางคนเหล็กก็จริงครับ แต่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ บางคน สะโพกนี่ก็ทำใหม่นะครับ นี่พาดูช่วงล่างครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไม่ได้ครับนี่ บางโคนไหม สองข้างครับทำไหมหมด ท่อขึ้นอุ้มท่อนนี้กับท่อนนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เกลียวใหม่ทั้งสองท่อนนะครับใช้ยาวๆเลยครับ ไม่ต้องซ่อมอะไรทั้งนั้น โอเคนะครับเพื่อพี่ๆนานๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ หก ห้า สาม สี่ เก้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับในช่อง YouTube กิจรถเกี่ยวข้าวมือสองนะครับ ขอบคุณมากครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปตอนเกี่ยวมาให้ดูอีกทีนะครับ สวัสดีครับ